ได้เวลาปล่อยออกคอกแล้วครับ ทางเพิ่งหัวนี่ก็เป็นมีแต่บักโอเด้อพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอีสานอยู่สวนบักม่วงครับ มื้อนี้บ่าวอีสานสิมาแชร์ประสบการณ์การเฮ็ดสวนบักม่วงครับ การเฮ็ดให้บักม่วงแตกยอดครับ แตกดอกครับ หรือว่าเปิดตาดอกครับ ครับ ก่อนที่ไปเข้าเรื่องก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอีสานเด้อครับ ครับ เข้าเรื่องเลยครับ หลังจากเก็บบักม่วงเสร็จแล้วครับ เก็บผลผลิตเสร็จ เฮาก็แต่งกิ่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นนะครับเนาะ บำรุงต้น บำรุงใบครับ ให้มันแตกยอดใหม่ครับ พอมันแตกยอดใหม่แล้ว ใบมันก็สิจนประมาณสักพักนะครับ มันก็สิใบเริ่มเขียวเข้มครับ ตอนช่วงใบเขียวเข้มเนี่ยคือ มันพร้อมสิออกดอกแล้วครับ พร้อมสิเปิดตาดอกครับ วันนี้ครับ บ่าวอีสานก็สิมาแชร์ให้ฟังนะครับ ว่าเฮาใส่พวกฮอร์โมน ใส่พวกธาตุอาหารได้สูตรใดล่ะครับ ในการเร่งเปิดตาดอกครับ ครับ หลักๆ ไอ้พืชเฮานี่ที่ต้องการธาตุอาหารนี่สิประมาณอยู่ 16 อย่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าพืชที่ต้องการหลายที่สุด ธาตุอาหารหลายที่สุดก็สิประกอบด้วยธาตุอาหารประมาณสามชนิดนะครับ ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมครับ ก็คือสูตรปุ๋ยแหละครับ อยู่ไอ้ข้างถุงปุ๋ยเฮานะครับ ปุ๋ยเคมีก็สิมีสูตรบอกครับ ก็สิมีตัวหน้า ตัวกลาง ตัวหลังครับ ก็สามอย่างนี่แหละครับ ที่พืชต้องการหลายนะครับ บัดนี้ช่วงบักม่วงไอ้ใบแก่พร้อมสิออกดอกนะครับเนาะ พร้อมสิแตกกันดอกนะครับ สิ่งที่บักม่วงต้องการนี่ก็คือเป็นธาตุอาหารตัวกลางสูงอะครับ คือเป็นฟอสฟอรัสสูงอะครับ คือตัวกลางสูง บัดนี้เฮาก็ต้องใส่สูตรตัวกลางสูงอะครับ ใส่พวกไอ้ปุ๋ยอะครับ อันนี้บ่าวอีสานสิ ปุ๋ยที่ใส่นี่ใส่เป็นสูตร 10 52 17นะครับคือตัวกลางคือตัว52ตัวสูงครับเนาะครับ ปุ๋ยสูตรนี้มันก็สิเพื่อ หยุดการเจริญเติบโตของลำต้นนะครับของไอ้ใบ แล้วก็ช่วยในเรื่องขยาย รากครับ พอหยุดสร้างต้นสร้างใบเขาก็สิ สะสมอาหารเพื่อสิ ให้มันแตกตาดอกครับ ให้ออกดอกครับ พวกไอ้มันจะซอยพวกไอ้ปุ๋ยสูตรเนี่ยที่ซอยพวกไอ้ ป้องกันพวกดอกพวกกันลูกเล็กมันร่วงครับหรือเรื่องพวก ผสมเกสรหรือเร่งให้มันติดดอกเร่งให้มันออกดอก นะครับ ปุ๋ยสูตรแรกที่ทางสวนใส่นะครับจะเป็น สูตร10 52แล้วก็17แล้วมันก็จะมีพวกธาตุอาหาร อีก2อย่างครับนอกจากปุ๋ยเนี่ยครับร่วมกันเป็น3อย่างครับทางไอ้ สวนที่ใส่นะครับ อันแรกกับบ่าวอีสานก็ได้เกินไปแล้วก็คือสูตร10 52 17นะครับเนาะ อย่างที่2ก็เป็นธาตุอาหารพวกประเภทแคลเซียมโบรอนครับอันนี้มันที่ แคลเซียมโบรอนนี่มันที่ซอยให้ พวก ต้นแข็งแรงนะครับพวกต้นพวกไอ้ สะสมอาหารพวกไอ้เพื่อให้ ขั้วมันเหนียวบ่ให้ดอกมันร่วงให้มัน ติดดอกหรือว่าซอยในพวกการผสมเกสรครับระบบรากมันจะเดินดีพวกลำต้นจะแข็งแรงครับ เขาก็ใส่พวกไอ้ แคลเซียมโบรอนนะครับ ซอยนั้นเป็นพวกนี้ครับ แล้วอย่างที่3ก็ ที่ทางสวนที่บ่าวใส่ก็คือ เป็นธาตุอาหารประเภท แมกกาซิ่งครับ ชื่อมันนะครับแมกกาซิ่งครับ หรือว่าไอ้ ธาตุอาหารประเภทสังกะสีครับ ตัวนี้มันนี่ซอย แบบว่าให้ ยืดยอดนะครับยืดยอดหรือว่ายืด ซอดอกครับ เพราะว่า เป็นอย่างเขาต้องใส่ตัวนี้ครับเพราะว่า ไอ้ หมักม่วงเขาคันสมมุติไอ้บางสวนน่ะ มัน เขาใส่เคมีสารเคมีหลายนะครับใส่พวกไอ้ปุ๋ยเคมีหลายครับหลายๆปียังต้น มันหลายปีแล้วนะครับเพราะว่า เขาใส่สารเคมีหลายหลายหลายทุกปีทุกปีมันก็สิเฮ็ดให้ธาตุสังกะสี ในดินนี่มันหายไปครับ สังเกตได้จากไอ้พืชที่เฮาแบบว่า บักม่วงคือบ่อนต่อยอดคือบ่แตกยอดจังซี่นะครับ แตกยอดอ่อนจังซี่นะครับต้น เตี้ยต้นหยังบ่เจริญเติบโตครับ ก็คือมันขาดพวกธาตุสังกะสีครับ หรือว่าพวกพืชที่ว่า สังเกตบ่ครับที่ว่าไอ้พืชประเภทไอ้เถาเลื้อยครับพวกแตงกวาพวกถั่วฝักยาวพวกฟักไอ้ ยักต่างๆอะครับพวก บัวพวกแตงโมพวกไอ้แคนตาลูปอะ ที่มันเป็นเครือนะครับสังเกตบ่ครับ มันสิบ่ต่อยอดนะครับ มันสิบ่เลื้อยนะครับ มันสิบ่เลื้อยแบบว่า ต่อยอดหรือว่าลางเที่ยก็ใบหยิก ใบงอจั่งซี้นะครับพวกกันพืชเลื้อยนะครับอันนี้ก็ช่วย ในเรื่องพวกให้มันไอ้เจริญเติบโตนะครับให้มันเครือยาวเครือใหญ่จั่งซี้นะครับให้มันเลื้อยนะครับง่ายๆครับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไป ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าบ่าวอีสานสิมาแชร์ประสบการณ์ การดูแลตอนบักม่วงมัน แตกดอกแล้วครับที่มันออกดอกแล้วครับ ว่าเราสิดูแลรักษาแบบใด ป้องกันบ่ให้ ดอกมันร่วงหรือว่าให้ มันติดลูกหลายครับบ่ให้ลูกมันน้อยมันนั่นร่วงครับ เดี๋ยวสิมาแชร์ประสบการณ์สู่ฟังครับ ครับ ก็ลากันไปส่ำนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ